สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับจะมาแนะนำประวัติของพระเกจิอาจารย์ดังนะครับแห่งจังหวัดสุรินทร์นะครับก็คือหลวงปู่เฮงปภาโสนะครับซึ่งท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ดังแห่งเมืองสุรินทร์นะครับผม ซึ่งประวัติท่านจะนำเรียนคร่าวๆนะครับยังไม่ได้ล้วงลึกในรายละเอียดนะครับผม หลวงปู่เฮงปภาโส พระเกจิชื่อดังสุรินทร์ หลวงพ่อคงสุวรรณโนหรือพระครูอาคมวิสุทธิ์อดีตเจ้าอาวาสวัดวังสรรพรสอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี สมญานามท่านว่าเทพเจ้าแห่งเขาสมิง เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดรูปหนึ่งของภาคตะวันออก เป็นพระเกจิอาจารย์ร่วมสมัยกับหลวงปู่ทิมอิสระโกวัดละหารไร่จังหวัดระยอง สำหรับหลวงพ่อคง ได้รับนิมนต์ไปร่วมพุทธาภิเษกในพิธีใหญ่ๆพร้อมกับพระเกจิอาจารย์ร่วมสมัยอยู่หลายครั้ง เมื่อคราวปลุกเสกพระเครื่องฉลอง ยี่สิบห้า ศตวรรษ ที่ท้องสนามหลวงเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ก็ได้ร่วมพิธีในครั้งนั้นด้วย ปัจจุบันมีศิษย์สืบทอดพุทธคมท่านหนึ่งอีกรูปหนึ่งก็คือ หลวงปู่เฮงปภาโส เจ้าอาวาสวัดบ้านด่านช่องจอมหรือ วัดพัฒนา ธรรมาราม วัดบ้านด่านช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งปัจจุบันปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิริอายุ เก้าสิบสี่ ปี ท่านเกิดเมื่อปีเถาะเดือนสิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ พ่อแม่เป็นชาวกัมพูชาแต่อพยพมาอยู่ประเทศไทยในสมัยที่ฝรั่งเศสปกครอง โดยย้ายมา อยู่บ้านปราสาท ตำบลตะอ๋องอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ประกอบอาชีพทำนาทำสวน มีพี่น้อง ด้วยกันอยู่สิบสามคน ซึ่งท่านก็เป็นบุตรคนที่เจ็ดที่บ้านปราสาทในวัยเด็กนั้นอายุประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี พระอาจารย์เฉิด ธรรมกโร ลูกพี่ลูกน้องของหลวงปู่เฮง เดินทางธุดงค์มาจากประเทศกัมพูชา เข้ามาเยี่ยมญาติพี่น้องที่ประเทศไทย บอกจะเดินธุดงค์ไปเรื่อยๆ ก่อนที่จะไปบอกกับพ่อของท่านว่า โยม เอาฉันอยากจะให้น้องไปด้วย โยมอาจจะว่าอย่างไร ฉันจะได้สอนให้น้องได้หัด เรียน เขียน อ่าน จะได้รู้หนังสือ ทำให้ได้ศึกษาอักษรขอมศาสตร์แขนงต่างๆตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ได้ศึกษาสรรพวิชากับพระอาจารย์เฉิด ซึ่งเป็นพระพี่ชายตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี เรียนภาษาขอม และภาษาบาลี และออกธุดงค์ไปด้วยเสมอ ครั้นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ไปเป็นทหารที่กองพันทหารม้า ยี่สิบเก้า รักษาพระองค์ หลังปลดประจำการ ที่ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ ได้ใช้วิชาที่เรียนมากับพระอาจารย์เฉิด เมื่อครั้งลุกขมูลไปด้วยกัน พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ข้ามไปอยู่ที่เขมร และเดินทางกลับในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า และย้ายไปอยู่ในจังหวัดจันทบุรี ซึ่งตอนนี้ ได้มีโอกาสพบกับหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรส จึงตัดสินใจบวช ซึ่งหลวงพ่อคงได้ถ่ายทอดวิทยาคม อักขระเลขยันต์ ภาษาขอม เขียนผง ลบผง สักยันต์ และคาถาต่างๆมากมาย โดยเฉพาะคาถาคงกระพันชาตรี ย่นระยะทาง มุ่งมั่น ศึกษาจนมีความชำนาญ จนหลวงพ่อคงไว้ใจ ให้เขียนยันต์อักขระแทน และเข้าร่วมปลุกเสกด้วย พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หลวงพ่อคงมรณภาพ จึงได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดวังสรรพรสแทน แต่อยู่ได้เพียงหกพรรษา ก็ขอลาออกธุดงค์ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งกลับมาบ้านเกิด อยู่จำพรรษาที่วัดบ้านด่านช่องจอม อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ จนถึงปัจจุบัน ซึ่งท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ชาวอีสานใต้และชาวกัมพูชาแถบชายแดน ให้ความเลื่อมใสศรัทธาด้วยเป็นพระที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรม ยามได้รับกิจนิมนต์ไปงานบุญต่างๆ ไม่เคยปฏิเสธ แม้ว่าอายุจะย่างเข้าสู่วัยชรา และมีปัญหาด้านสุขภาพ ตามวัย อีกทั้งยังเมื่อท่านรับกิจนิมนต์แล้ว ท่านจะต้องเดินทางไปถึงสถานที่ก่อนเป็นประจำ ส่วนกิจนิมนต์ในพิธีพุทธาภิเษก วัตถุมงคลตามวัดต่างๆ ท่านต้องเดินทางเข้าร่วมพิธีเสมอ แม้จะใกล้หรือไกลเหน็ดเหนื่อยเพียงใดท่านก็ไม่เคยย่อท้อ ก็จะมีความสุขที่ได้ปฏิบัติเช่นนั้น ศิษย์ผู้เคยดูแลปฏิบัติท่าน ตามความสามารถทัดทาน ในด้านวัตถุมงคลท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกนั้น ล้วนแต่มีประสบการณ์เล่าขานทำให้บรรดานักนิยมสะสมพระเครื่องวัตถุมงคลต่างเสาะแสวงหามาบูชาครอบครองติดตัว เกียรติคุณบารมีรวมทั้งพุทธคมและพลังจิตของท่าน ทำให้ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดสุรินทร์ ก็จบไปแล้วนะครับเป็นประวัติของ หลวงปู่เฮงปภาโสนะครับอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับผม ขอขอบคุณข้อมูลนะครับผมสวัสดีครับ